รถทัวร์มรณะคันนี้นะคะล่าสุดทางด้านของทีมเจ้าหน้าที่แขวงการทางรวมถึงสภาวิศวกรรมได้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วพอเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ถึงสองครั้งด้วยกันคุณผู้ชมจากการที่สำนักวิศวกรรมยานยนต์กรมการขนส่งทางบกพร้อมกับขนส่งของประจวบคีรีขันธ์ตำรวจทางหลวงและรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบจุดเหตุเกิดเหตุรถทัวร์พุ่งชนต้นพยอมต้นนี้ก่อนจากการตรวจสอบร่องรอยของการเบรกของล้อรถพิกัดจุดที่รถทัวร์วิ่งเริ่มเสียการทรงตัวจุดที่ล้อรถทัวร์เริ่มจะลงข้างทางก่อนจะพุ่งชนต้นพยอมขนาดประมาณสองคนโอบซึ่งมีร่องรอยของเปลือกต้นพยอมฉีกขาดแต่ส่วนเนื้อในไม่เสียหายรวมถึงตรวจสอบสภาพพื้นถนนว่าเป็นหลุมเป็นบ่อหรือไม่แสงสว่างตลอดจนภาพรวมทั้งหมดถามถ้าคุณผู้ชมถามว่าทำไมต้องตรวจตรงนี้ มันทำให้เห็นว่ามีการเบรกไหม
อืม
ลักษณะเนี่ยไม่ได้เหมือนกับเบรกเหมือนมาด้วยความเร็วเท่านั้นแหละ
ครับ
และพุ่งชนอันนี้การคาดการณ์นะคุณผู้ชมและเมื่อไปตรวจสอบรถทัวร์ค่ะซึ่งมีการตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาเอารถตัวรถทัวร์ไปเก็บเอาไว้ที่สภ.ห้วยยางเขาบอกว่าสภาพรถมันฉีกขาดเสียหายจากการชนอย่างรุนแรงวัดความยาวจากส่วนหัวไปจนถึงจุดแผล หกเมตรด้วยกัน เนี่ยถ้าไปดูอีกครั้งหนึ่งก็คือมันฉีกขาดแบบที่เราบอกคือเหมือนฉีกทะลุเข้าไป พันจ่าเอกฉัตรชัยสวียานนท์ค่ะหัวหน้าหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบต.ห้วยยางบอกว่าเขาไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเมื่อเราตรวจสอบควบคู่กันกับส่วนของวิศวกรรมสถานแล้วเมื่อเราไปตรวจสอบกับชุดเจ้าหน้าที่ทั้งหมดปรากฏว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่บริเวณด้านซ้ายของตัวรถเบาะที่นั่งปิดทับ โดยชั้นบนมีผู้เสียชีวิตเจ็ดรายด้านล่างสามรายร่างกระเด็นหลุดออกมานอกรถอีกสี่รายรวมผู้เสียชีวิตสิบสี่รายสองรายที่หลุดออกมาจากนอกตัวรถแล้วรอดชีวิตมีเด็กอายุสี่ขวบไม่ได้รับบาดเจ็บและชายอายุสิบเจ็ดปีที่นั่งด้านหน้าก็หลุดออกมาจากตัวรถไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นกันกรมขนส่งทางบกที่ไปด้วยท่านรองอธิบดีกรมขนส่งทางบกบอกแบบนี้บอกว่าเมื่อตรวจสอบ จี พี เอส ควบคู่กันไปรถที่เกิดอุบัติเหตุใช้ความเร็วอยู่ที่ จี พี เอส นะคะ แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งไม่เกินกว่าความเร็วที่กฎหมายกำหนดคือ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงใจความสำคัญคือ หนึ่ง แปดสิบแปด กิโลเมตร
ครับ
สอง ไม่มีร่องรอยการเบรก
อืม
สาม ชนอย่างรุนแรงจนเป็นแผลฉีกขาดยาวถึง หก เมตร และ สี่ ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ ตายจากการถูกเบาะกดทับด้านซ้ายของตัวรถ
อืม
ซึ่งทั้งสี่องค์ประกอบเนี่ยจะไปสรุปอีกทีนึงว่า
ครับ
มันเกิดจากตัวบุคคลหรือตัวรถกันแน่อืม
อืม คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือนายสมศักดิ์คนขับรถซึ่งตอนนี้อาการยังสาหัสแล้วก็ปอดฉีกอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วเขาจะเป็นคนไขปริศนาทั้งหมดได้เพราะตามข้อมูลภาพทางขวามือคือไม่พบร่องรอยการเบรกของรถเลยระยะตั้งแต่บริเวณถนนไปจนถึงต้นพยอมจุดเกิดเหตุที่รถพุ่งอัดเข้าไปเต็มๆ
อืม
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าคือตอนนี้คนที่ตอบคำถามได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการป่วยเรื่องการกินยาแก้ปวดลดไข้เรื่องของการไม่เบรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วรวมไปถึงเรื่องของแชทปริศนาที่เราเพิ่งเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่เมื่อเบรกที่แล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับทางบริษัทศรีสยามเดินรถคุณก้องเกียรตินะฮะเป็นตัวแทนของบริษัทออกมาพูดคุย สองสาม ประเด็นนี้เลยวันนี้ชัดเจนนะฮะหนึ่งก็คือที่บอกว่ามีแชทหลุดออกมาเปิดคู่ขนานกันไปกับแชทหลุดนะครับแล้วบอกว่ามีคนสองคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเหมือนกับว่าทางบริษัทไม่สั่งห้ามไม่ให้ลาจริงๆแล้วยืนยันว่าทางบริษัทไม่เคยมีคำสั่งห้ามแล้วช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลมีรถสำรองเหลือมีคนขับสแตนบายพร้อมเพราะฉะนั้นถ้าคนขับลาป่วยเราก็พร้อมจะให้ลาอย่างก่อนหน้านี้ก็มีคนขับรายอื่นโทรมาบอกเสี่ยครับผมไม่ไหวจริงๆขอลาหยุดได้ไหมผมก็ให้หยุดไปเลยแล้วก็เรียกคนอื่นมาขับรถแทนไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ลาเพราะให้ใครขับก็ได้จ่ายเบี้ยเลี้ยงเท่ากันอยู่แล้วเข้าใจว่าคนขับอาจจะนะฮะอาจจะคลั่นเนื้อคลั่นตัวก่อนหรือเปล่ายังไม่ทันได้ป่วยก็เลยกินยาดักเอาไว้ก่อนซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกไปคนที่จะอธิบายได้ดีที่สุดก็คือคุณสมศักดิ์ยังป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วที่บอกว่ามีสื่อเข้าไปสัมพงสัมภาษณ์นะครับตัวคุณสมศักดิ์ในโรงพยาบาลเนี่ยทางบริษัทเองก็บอกว่าคงจะต้องมีการพิจารณาเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายร่วมด้วยเพราะ ตัวคุณสมศักดิ์เองก็เป็นบุคลากรของบริษัทกับสองคือเป็นการสัมภาษณ์ในโรงพยาบาลก็อาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่
อืม ค่ะก็โดยสรุปแล้วคุณก้องเกียรติเองก็ให้สัมภาษณ์เราทางโทรศัพท์นะคะ
อืม
หน้ามืดหรือว่ามึนอะไรเงี้ยผมบอกอย่างนี้หยุดไปเลย
ครับ
เดี๋ยวเรียกหาคนแทนอะไรก็ว่าไป
อืม
คือผมไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้ไปเสี่ยงมันก็ไม่มีเหตุผลนะที่ผมจะให้คนหนึ่งคนนี้ไม่ลาแล้วผม
ครับ
ต้องไม่ผมว่าผมให้ใครขับก็จ่ายเบี้ยเลี้ยงเท่ากันอยู่แล้ว
อืม
แค่คันเนื้อคันตัวเขาคิดว่าตัวเองไหว
นี่ฮะคือทางบริษัทก็ยืนยันไม่เคยมีคำสั่งห้ามลาใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่คือเป็นคำยืนยันแล้วจุดยืนของทางบริษัทศรีสยามเดินรถนะครับ
ค่ะซึ่งบริษัทเองก็ตอนนี้ติดตามแล้วก็ไปเยียวยานะคะบรรดาครอบครัวของคนได้รับบาดเจ็บและผู้ที่เสียชีวิตด้วยอีกหนึ่งครอบครัวค่ะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเองครอบครัวนี้ตอนแรกมีปัญหาเรื่องของการไปรับร่างของน้องส้มโอ
อืม ครับ อืม
เกิดความสับสนในเรื่องของชื่อจริงๆของน้องรวมไปถึงร่างของน้องคือตัวน้องส้มโอเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนะคะแล้วก็สวยเลยทีเดียวแต่ตอนที่นำบัตรไปหาเนี่ยกลายเป็นว่าชื่อนำหน้าเป็นนายตอนนั้นเนี่ยทางด้านของกู้ภัยเขาก็เลยบอกว่าสับสน
อืม อ๋ออ๋อ
ล่าสุดร่างของน้องนะคะเดินทางถึงพื้นที่สำนักสงฆ์ช่องพิกุลอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาสถานที่ตั้งสวดพระอภิธรรมศพของน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้คุยกับพี่สาวของน้องส้มโอหรือว่าน้องมันธนธาดาพี่สาวเนี่ยคือคุณภัทรกัญญาพี่สาวเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโทรไปที่บริษัททัวร์เนื่องจากโทรหาน้องแล้วติดต่อน้องไม่ได้บริษัททัวร์บอกว่ารถเกิดอุบัติเหตุเขาเลยให้เบอร์โทรที่เป็นเบอร์ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาจนได้ทราบเรื่องพวกเราก็เลยรีบไปที่พื้นที่ของประจวบคีรีขันธ์พี่สาวบอกว่าครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับน้องคือตัวน้องเนี่ยถ่ายรูปตั๋วมาให้ดูแล้วก็ทักว่าอย่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตนะให้เอามาให้ด้วยตอนมารับที่ปลายทางเพราะน้องเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทวิริยะประกันภัยก่อนหน้านี้น้องเนี่ยทักมาบอกว่าถ้าหนูจะกลับบ้านช่วงเนี้ยพี่มารับได้ไหมพี่เขายังบอกเลยว่านั่งรถทัวร์ครั้งนี้มาเป็นครั้งแรกเลยนะปกติจะขึ้นเครื่องหรือไม่ก็รถไฟไม่ใช่หรอเหมือนคุยกันแต่เขาก็บอกว่าอืมเขาก็อยากลองนั่งรถทัวร์ดูแล้วเขาก็เลยลองเช็คว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเขานั่งรถทัวร์น้ำท่วมหรือเปล่าถ้าน้ำท่วมนั่งรถทัวร์มันไปต่อไม่ได้ไงเขาบอกเอ้ยมาได้ซึ่งปกติแล้วเอาจริงๆน้องเขาเป็นคนร่าเริงพี่สาวอ่ะยังแบบตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่ารับน้องกลับมาเนี่ยครอบครัวก็จะได้เหมือนกับว่ามากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ในช่วงที่เป็นช่วงของวันพ่อพอดีลองฟังเสียงพี่สาวของน้องส้มโอดูค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็คือวันที่น้องขึ้นรถกลับมา
ครับ
ค่ะ
น้องบอกยังไงบ้างครับ
คือน้องไม่ได้บอกอะไรแต่คือเราเรามีตั๋วเนาะเรามีตั๋วรถที่น้องกำลังจะขึ้นอ่าแล้วก็ น้องเขาแคปส่งมาให้เราก็ดูจากเวลา แล้วก็น้องอ่ะ ทักมาว่าอย่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตให้เอาเสื้อแจ็คเก็ตใส่รถไว้
ตอนไปรับ
แล้วก็ใช่ค่ะ ตอนไปรับน้องเขาจะขับรถกลับมาเองอะค่ะ
เอ่อ ปกติน้องนั่งรถทัวร์ประจำไหมครับ
ไม่ค่ะนั่งครั้งนี้ครั้งแรก ปกติจะกลับเป็นเครื่องบินหรือไม่ก็เป็นรถไฟค่ะ ถ้าลางเนี่ยไม่มีเลยค่ะ มีแค่น้องแค่ทักมาก่อนที่จะขึ้นมันกลับน้ำมันท่วมอะค่ะ แล้วก็ถามมันขาดน้องก็ถามว่าจะกลับบ้านได้ไหมแค่นั้นเลยหนูก็เช็คให้ว่าเส้นทางอะขากลับอะมันไม่ขาด ก็ถ้าน้อง ยังฟังอยู่หนูก็อยากให้น้องกลับบ้านนะ เพราะว่าญาติญาติน้องเขาก็อยากให้น้องกลับบ้าน
โอ้คุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่สูญเสียเช่นเดียวกับครอบครัวของคุณเฉลิมวุฒิจันคำนะฮะคุณผู้ชมครับคุณเฉลิมวุฒิเนี่ยทำงานอยู่ต่างพื้นที่แล้ว เกิดวันที่ห้าธันวาคมตั้งใจจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพัทลุงโทรศัพท์บอกพ่อบอกพี่สาวและเดี๋ยวจะกลับมาฉลองวันเกิดนะแล้วก็ฉลองวันพ่อด้วยพูดคุยกันดิบดีเลยให้ที่บ้านซื้อซี่โครงหมูมาเดี๋ยวต้มให้พ่อกินนะแล้วก็มาฉลองมาสังสรรค์กัน นัดพี่สาวให้ไปรอรับที่คิวบขสที่พัทลุงเช้ามืดวันที่ห้าธันวาคมสุดท้ายจนถึงเวลาทุกคนก็ไปรอคุณผู้ชมครับปรากฏว่าติดต่อใครไม่ได้เลยจนกระทั่งมีข่าวมาบอกมีรถทัวร์เกิดอุบัติเหตุ คนในครอบครัวเริ่มใจไม่ดีแล้วนะแล้วหลังจากนั้นพยายามจะโทรศัพท์ติดต่อไปเช็ครายชื่อที่โรงพยาบาลทับสแกโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ทำใจไว้แล้วแม้ว่าจะยังติดต่อไม่ได้ จนสุดท้ายฮะคุณผู้ชมครับคือครอบครัวเนี่ยหัวใจแหลกสลายเลยแทนที่จะได้ จัดงานวันเกิดให้กับน้องชายให้กับลูกชายกลายเป็นว่าวันนี้ต้องมาจัดงานศพให้ภาพพี่สาวที่นั่งร้องไห้ตอนพูดคุยกับผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวี คือพี่สาวก็บอกว่าสนิทกับน้องมากนะแล้วก็ไม่คิดว่าการที่พูดคุยกันครั้งสุดท้ายเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมต้มซี่โครงหมูไว้ให้นะ มันจะเป็นคำพูดสุดท้ายที่ได้คุยกับน้อง
เป็นการนัดกันระหว่างหนูกับเขา ก็ว่าเออเป็นวันเกิดเนาะก็เดี๋ยวจะมีกินกันนิดหน่อย แล้วก็จะมาวันพ่อด้วย เป็นวันหยุดด้วย ก็ได้นัดแนะกันแล้ว ตั้งแต่เขาจองตั๋วเลยค่ะ คุยกับพี่ มีการส่งแชทว่าจองตั๋วเลขที่เท่าไหร่ชื่ออะไร ขึ้นรถกี่โมง การตัดสินใจขึ้นรถก็อยู่ในกระบวนการที่เราแชทคุยกันอยู่ตลอด
อืม ทุกครอบครัวอมรินทร์ทีวีขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ